กลับมาที่บ้านเรากันบ้างนะคะ ถ้าพูดถึงรอยพระพุทธบาท เชื่อว่าทุกคนคงจะนึกภาพออก แต่ว่าวันนี้เป็นรอยพระพุทธบาทที่หลายคนอาจจะไม่เคยเห็น ติดตามได้กับคุณสุคนเพชรผลประดิษฐานนท์ค่ะ
เด็ดข่าวแปลกวันนี้ขึ้นเหนือไปตามหาพนมทะเมอแคก ตามลายแทงเขาบอกว่าอยู่ที่เมืองสองแควค่ะคำว่าพนมทะเมอแคกเป็นภาษากัมพูชาค่ะพนมทะเมอก็คือภูเขาหินแคกคือคำว่าตะแคงภูเขาหินตะแคงก็คือชื่อเดิมของเขาสมอแคลงอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกนี่เองค่ะ แปลกกว่านี้ละมีไหม มีอยู่แล้วค่ะเพราะว่าที่วัดพระพุทธบาทเขาสมอแคลงเป็นที่ประดิษฐานรอยพระพุทธบาทตะแคงแห่งเดียวในโลก แต่กว่าจะถึงเราต้องเดินขึ้นบันไดเราพบภาพพระพุทธฉายบริเวณหน้าผาหินลักษณะก็คล้ายรูปพระสงฆ์กำลังรับบิณฑบาตผาหินนั้นมีสีเหลืองส้มมองไปก็คล้ายสีของจีวรพระนะคะ ขึ้นบันไดพญานาคไปเกือบ300ขั้นมาพักที่จุดชมวิวให้หายเหนื่อยซะหน่อยจากจุดนี้เรามองเห็นวิวอำเภอวังทองที่ทั้งสวยธรรมชาติแม่ slow life ซะไม่มี สุคนเพชรเด็ดข่าวแปลกวันนี้ขึ้นเขามาในที่สุดถึงจนได้ค่ะคุณผู้ชมกับรอยพระพุทธบาทตะแคงแห่งเดียวในโลกรอยนี้นะคะเห็นจากตรงนี้ก็จะมีเหรียญแปะอยู่ชาวบ้านเขาบอกว่าเป็นความเชื่อนะคะถ้าอยากจะมาสักการะขอพรเรื่องของเงินทองความร่ำรวยต้องเอาเหรียญมาแปะ เหรียญอะไรก็ได้แปะให้อยู่ รอยพระพุทธบาทตะแคงมีขนาดกว้าง 72 เซนติเมตรยาว 165 เซนติเมตรลักษณะตะแคงด้านขวาอยู่บนแผ่นหินโดยในบริเวณเดียวกันมีรอยพระบาทเกือกแก้วซึ่งเป็นรอยเล็กอีกหนึ่งจุด พระครูใบดีกาเจ้าอาวาสเล่าให้ฟังว่ามีการบันทึกข้อมูลรอยพระพุทธบาทตะแคงในพงศาวดารเหนือด้วยค่ะ
เป็นรอยแท้หรือไม่นั้นเราไม่สามารถที่จะพิสูจน์ได้ครับแต่หลักฐานมีระบุเอาไว้ว่าเกี่ยวกับพระผู้มีพระภาคเจ้าเคยเสด็จมาประทับแถวแถวนี้เสร็จแล้วก็ฉันจังหันเช้าที่นี่หลังจากนั้นก็ประทับรอย พระบาทไว้แล้วก็ประทับรอยพระฉายเอาไว้ถึง2รอย
ชาวบ้านเองก็เชื่อว่าการใช้เหรียญแปะไปที่รอยพระพุทธบาทเป็นการค้ำจุนพระพุทธศาสนาและครั้งหนึ่งในชีวิตต้องมาสักการะให้ได้ค่ะ
คนไหนมาแปะแล้วเอาเหรียญมาบูชารอยพระพุทธบาทแล้ว ก็หมายถึงว่าก็ขอให้ต่อยอดต่อดอกให้มีความเจริญรุ่งเรือง
บางครั้งก็ไม่มีเวลามาก็สักครั้งหนึ่งในชีวิต ถ้ามาบ่อยก็มากันทุกปี
แม้ไม่ได้มีแค่รอยพระพุทธบาทตะแคงนะคะที่อำเภอวังทองก็ยังมีที่ท่องเที่ยวอีกตั้งหลายที่อาหารการกินก็ขอบอกว่าแซ่บเวอร์
คนที่มาวังทองวันเดียวอยู่ได้ทั้งวันครับมีที่หลายหลายแบบนะฮะไหว้พระก็ได้นะครับดูอุทยานประวัติศาสตร์ก็ได้นะครับคลายร้อนที่น้ำตกนะฮะแล้วก็ยัง มีผลไม้นะฮะมีอาหารการกินอุดมสมควรครับ
ดูแล้วน่าสนใจ เด็ดข่าวแปลกขอยกให้เป็น Unseen in Thailand ที่คุณผู้ชมไม่ควรพลาดเลยนะคะ สุคนเพชรเด็ดข่าวแปลก สวัสดีค่ะ
ใครอยากจะไปชมรอยพระพุทธบาทตะแคงอย่าลืมเตรียมเหรียญไปด้วยนะคะ
ค่ะและที่สำคัญอย่าลืมฟิตซ้อมออกกำลังกายด้วยสูงทีเดียวนะคะขอบคุณมากค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ